ในช่วงหยุดยาวครับหลังจากที่ครม.มีการอนุมัติวันหยุดพิเศษไปนะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเป็นวันหยุดพิเศษเหตุให้การหยุดยาวต่อเนื่องหกวันหลายคนบอกว่าอยากจะขออนุญาตต่ออีกสองมื้อ
อืม อา
เพื่อจะรวบยอดเสาร์อาทิตย์ต่อกันไป
ครับ
นะครับแต่นั่นว่าการหยุดยาวแบบนี้ครับเป็นบรรยากาศที่เราจะเห็นคือเรื่องของการเดินทาง
อืม
แต่ละคนบอกว่าจะเดินทางกลับบ้าน หาใส่วันหยุดยาวแบบนี้บ่ต้องล่าใส่วันหยุดยาวเนี่ยกลับบ้านไปเลยนะครับบางคนบอกว่าใส่เวลาโอกาสนี้ในการเดินทางไปท่องเที่ยว
อืม
วางเป้าหมายกันไว้จะไปหม่องใดช่วงหน้าฝนแบบนี้มีท่องเที่ยวที่เป็นน้ำตก
ครับ
ธรรมชาติหลายหม่องแต่ที่สำคัญนะครับบรรยากาศช่วงนี้บางคนบอกว่าเดินทางมาที่ ไฮไลท์สำคัญนั่นคืองานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่อุบลราชธานีบรรยากาศคึกคักพอสมควร
ครับ
โรงแรมเต็มกันเบิด
เต็มเลย
หลายคนต้องหาที่พักรอบนอกหรือใกล้เคียงกันไปล่าสุดครับทางบขสเองมีการวางแผนในเรื่องของการเตรียมนะครับในเรื่องของเที่ยวรถเพิ่มขึ้นอีก สามพันห้าร้อย กว่าเที่ยวนะครับเพื่อที่จะรองรับประชาชนในการเดินทางหยุดยาวรองรับประชาชนที่จะเดินทางเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่นห้าพัน กว่าคนครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลนะครับได้มีการประกาศหยุดยาวกันไปนะครับโดยทางบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขสเองก็เตรียมพร้อมรถโดยสารทั้งเที่ยวปกติและก็รถเสริมเพื่อรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนช่วงวันหยุดยาวตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ต้นมานะครับและจะหยุดไปจนถึงวันที่สองสิงหาคมรวมแล้วหกมื้อครับคาดว่าจะมีผู้มาใช้บริการเพิ่มขึ้นจากปกติประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยมื้อละประมาณ สามหมื่นห้าพัน คนใส่รถโดยสารประมาณ สามพันห้าร้อย เที่ยวพร้อมทั้งประสานให้ผู้ประกอบการรถขนส่งนะครับรถร่วมบขสให้เอารถโดยสารบประจำทางหรือในรถขนส่งหรือพนักผู้ประกอบการเอิ้นว่ารถสามสิบ
ครับ
รถสามสิบความหมายคือทะเบียนรถไปขึ้นว่าสามสิบเขาเรียกรถสามสิบแต่ทางขนส่งเขาจะบอกว่ารถไม่ประจำทางแต่การมาบริการแบบนี้เองมันก็ต้องมีการกำกับดูแลพนักงานขับรถผู้ให้บริการและเส้นทางการเดินทางกันนำ
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็บอกว่าการเอามาเสริมแบบนี้ครับจะเสริมประมาณสองร้อยกว่าคัน มาตรการที่ทางทางบขสเนี่ยมีการกำหนดไว้เพื่อความปลอดภัยก็เตรียมความพร้อมทั้งของรถโดยสารของบขสและก็รถรวมก่อนออกเดินทางอย่างเช่นการตรวจเช็คสภาพของรถโดยสารครับก็จะมีศูนย์ของบขสเองเนี่ยเพื่อจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานตรวจเช็ครถแต่ละคันว่ามีอุปกรณ์พร้อมบอนะครับ
ครับ
มีอาค้อนนะครับทุบฉุกเฉินบอมีเข็มขัดนิรภัยพร้อมบออุปกรณ์แจ้งเตือนทุกอย่างพร้อมบอนะครับควบคุมความเร็วในการขับขี่บ่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่สำคัญครับจัดพนักงานขับรถสองคนในเส้นทางที่ใช้เวลาเกินสี่ชั่วโมงนะครับต้องสลับสับเปลี่ยนกันในการขับรถนั่นเอง
อืม อา ครับ
มีการตรวจแอลกอฮอล์และสารเสพติดพนักงานเป็นศูนย์นะครับบ่แม่นว่าจะมีนิดนึงบ่ได้นะฮะต้องเป็นศูนย์มีการเป่าแอลกอฮอล์นะครับ
อืม
วัดตลอดก่อนขับรถหรือก่อนออกเดินทางและที่สำคัญนะครับบริษัททุกบริษัทเองรถทุกคันเองนะครับจะต้องมีประกันภัยทุกที่นั่งซึ่งแต่บอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับนะครับในการเดินทางของพี่น้องประชาชนนั่นเองทั้งนี้ครับผู้โดยสารสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจองตั๋วได้ที่บขส Call Center นะครับที่สายด่วนหนึ่งสี่เก้าศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับที่สำคัญถ้าเบิ่งกันแน่นะครับเพราะว่าหลางคนอาจจะนั่งรถเสริม
อืม
นั่งไปแล้วเนี่ยบางเทื่ออาจจะขายตั๋วเกินนะครับอาจจะสามารถร้องเรียนไปที่บขส.อีกเทื่อนึงกันได้นะครับว่าเหตุการณ์เป็นจังไดกันแน่รวมไปถึงเช็คความพร้อมนะครับหรือขับรถเร็วบอออกนอกเส้นทางบอนะครับว่าเป็นจังไดก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลไปยังบขส.เพื่อให้การรับข้อมูลกันได้
ครับ ครับ
นะครับขายตั๋วเกินราคาบอแพงไปบอจะขายตีนเกินที่นั่งบออันนี้ก็ผู้บริษัทเองก็สามารถเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
คนให้ข้อมูลกันได้